ขอบคุณเอฟซีสุคนเด้อพี่น้อง Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house ดวงเดือน Thank you. เว้าจนน้ำลายเป็นฟองแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เงินเขาเว้าจนน้ำลายเป็นฟองเนาะ เอาหันมาทางพี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าผู้ข้าสิไปซักผ้าแล้ว เปิดไว้ทางพี้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ เบิ่งกับข้าวอาหารแซ่บๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ว่างๆ ค่อยสิมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดเหรียญลงพี่น้อง
ดีเด้อพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าสู่สุคนเด้อ ป้าเดือนนำโชคนำชัยมาให้ผู้ใดก็
เป็นแนวนี้
ดีเด้อพี่น้อง ดีเด้อพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าสู่สุคนเด้อ
สวัสดีพี่น้องทั้งหลาย โชคดีมีชัย ดูคลิปพลับพลึงออกดอกค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คน ขอบคุณแม่บังเด้อ มาอยู่เป็นหมู่ข้อย ขอให้ข้อยได้มีคนเว้าคนจานำแหน่ สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ผู้ติดตามค่ะ อันหน้าเหลี่ยมปาดๆ อยู่ บ่ทันได้ไปอาบน้ำอยู่พี่น้อง ไปอาบน้ำก่อน เสือน้อย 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 เออ ไปไหนมาลูก ไปไหนมา เออ ไปเที่ยวข้างนอกมาเหรอ อ๋อ ไปเที่ยวมา พุ้น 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 เบิ่งพี่น้องเพิ่นกระโดดขึ้นมา เบิ่ง พุ้นเพิ่นกระโดดขึ้นมา เบิ่งดู แม่บังมาแล้วเด้ แมวข่อยแม่บัง แม่บัง แม่บังอยู่บ่น้อเนาะ แม่บังมาเบิ่งแมวข่อย แม่บัง ข่อยสิให้เบิ่งแมวข่อย เพิ่นโดดขึ้นมาพี้ แม่บังเจ้าเบิ่งดูเพิ่น แม่บังเบิ่งเจ้าเสือโดดขึ้นมา แม่บังเพิ่นโดดขึ้นมา เบิ่ง เบิ่ง ไปไหนมาลูก ไปไหนมาฮะ โดดมาเบิ่งอันหม่องเปียหม่องข่อยอันรีดผ้า เบิ่งดูเพิ่นกระโดดขึ้นมา เบิ่งเด้อแม่บัง เบิ่งเจ้าเสือ เอาสวัสดีแม่บังหน่อยเร็ว สวัสดีเอฟซีซุคนเร็วลูกหลานเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีซุคนเร็ว สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน มานี่มาสวัสดีครับก่อน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีซุคนเด้อลูกหลาน สวัสดีแม่บัง แม่บังเบิ่งแมวข่อยแม่บัง เตียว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  ไปก่อนเด้อพี่น้อง ไปก่อน บาย อยากออกแล้ว เอาไปลง ลง ลง โอ้ย อยู่โดนบ่ได้แมวตัวนี้